ในวันนี้ขอเสียงคนอกหักหน่อยได้ไหมคะ เขาบอกว่าความรักขึ้นอยู่กับคนสองคน แต่การที่เราจะเลิกกับใครสักคนขึ้นอยู่กับคนสองใจ ผ่าตัดหัวใจไม่ต้องใช้ยาชา เพียงแค่เธอบอกลาฉันก็ชาไปทั้งใจ สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความปลายทัว อันซุ่มลอๆมาเที่ยวมือนี่อย่ามันมาเห็ดผัวได้หล่อสีมันซื้อรถ อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ ขอนแก่นมันแคบนะ หาเหตุไปเด้อ หนึ่งผลงานเพลงนี้มอบสำหรับผู้หญิงใจง่ายทุกๆคน ผู้ชายเขาอาจจะคิดว่าเราง่าย แต่เขาจะรู้ไหมว่าทั้งหมดที่เขาได้คือทั้งหมดที่เรามี แต่ว่าสูกับง่ายอีหลีเหรอวะ บางผู้ชายบางคนอาจสิคิดว่าโอ๊ย กูหล่อสีนี่ก็น่าเขาว่า แต่มันก็บ่รู้ว่าเฮาก็หล่อสีมันคือกัน อย่างน้อยๆเราก็เคยได้รักกัน อย่างน้อยๆฉันก็เคยได้ซี่เธอ หนึ่งผลงานเพลงนี้มอบให้คนใจง่ายทุกๆคนเด้อ